นี่ถ้าฝนตกตรงนี้มันน่าจะมีน้ำไหลเนาะตรงนี้เนาะ เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะมีน้ำไหล มันเป็นเหมือนรอยน้ำไหลอยู่ เดินมาไกลแล้วนะจ๊ะ เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ
ไม่ต้องมีเธอ ก็มันก็จะเป็นใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่แล้ว เดี๋ยวขากลับแล้วเขากลับฝั่งนู้น นัด ยังไม่ถึงอีกหรอ ไม่ได้ถึงแล้ว
ไอ้อย่าง ทางขึ้น
ทางลัดไปฝั่งนู้น
อะ
นั่นไงสะพานฝั่งนั้นเห็นปะตรงนั้นอะ
อ่ะ
เออมันจบกัน
ทางนี้ไกลกว่าเหรอ
พอๆกันนั่นแหละ
ตาเธอ
บรรยากาศดีมีแค่สองคน <laughs> ดีคนไม่เยอะชอบ
โอ้โหถ้าเป็นหน้าฝนคือจะแบบ
คือดี
เขาไม่ให้ตกไม่ให้เข้า ใช่ไหม
หน้าฝนนี่คงจะดี
หน้าฝนน่าจะลื่น
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ใช่ไหม
เห็นวิวแล้วข้างหน้า
จริงเหรอ ทำไมฉันยังไม่เห็นเลยเธอ
มองไปทะลุยังเห็นเลย เนี่ยข้างหน้า
เธอจะไปหากองไก่ปะ
ไป เข้าห้องน้ำมันห่างกันแค่500 เมตรเอง นี่เราก็ลงไปแล้วก็ไปกม30ต่อกม10เสร็จปุ๊บเราก็ไปแวะอ่างอะไรอ่างเก็บน้ำอะไรอ่ะ
สอง
แล้วเราก็ไปน้ำตกแห่งนั้น
เธอต้องมี รอบหน้าเธอต้องเอาอะไรมาไหม เก้าอี้จ้า
ในเก้าอี้
เก้าอี้มาถ่ายที่อ่าง
ไหนเก้าอี้
ต้องมีไงรอบหน้า
ถึงแล้ว
สวยมากๆอันตรายด้วย
ตรงนี้ดีกว่า อันตราย ปึ๊บ โอ้ ทุกคนเห็นเส้นนี้ไหม ดูนะครับ ผาเดียวดาย